สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับผม วันนี้มาพบกับช่อง Wee Channel นะครับเนาะ พามาเที่ยวร้านกาแฟที่ แม่สรวยนะครับ สำหรับ ร้านกาแฟนี้ก็อยู่ตำบลแม่พริกอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะครับ พาเพื่อนๆมานะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้ก็มี ที่พักให้นะครับเนาะที่พักให้ทุกๆท่านได้มา รับ บรรยากาศ ติดกับกลางทุ่งนะครับตื่นมาก็มีวิวสวยๆก่อนที่จะไปรับชม ที่พักนะครับผมจะถ่ายบริเวณรอบๆให้ดูก่อนนะครับเนาะ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่เปิดใหม่ครับ ของแม่พริกอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะครับผมเพื่อนๆทุกคนที่มา เที่ยวหรือว่าหาที่พักไม่ได้นะครับเนาะ ก็มาติดต่อ ดูสถานที่ข้างในนี้ก่อนนะครับเนาะบรรยากาศดีมากครับผม บรรยากาศดี บริเวณกว้างขวางครับ บริเวณร่มรื่นนะครับเนาะสถานที่เงียบครับผม เหมาะสำหรับการพักผ่อน แล้วก็ มีวิวสวยๆ ที่พัก ที่นี่ก็เป็นโดมนะครับเนาะให้ เพื่อนๆได้มาพักกัน แล้วก็ใครที่พาลูก พาหลานมานะครับ มีสถานที่นั่งเล่น ให้ด้วยนะครับผมสถานที่นั่งเล่นให้เด็กๆวิ่งเล่นกันนะครับเนาะตรงนี้ครับผมจัดไว้ได้อย่างสวยงามครับ <coughs> ใครที่นึกถึงบรรยากาศ ตอนตื่นมาแล้วเห็นท้องทุ่งท้องนานะครับผม ก็มาหาที่พักกันที่นี่ได้นะครับเนาะสำหรับราคาก็ติดต่อที่ร้านเลยครับผม ราคาก็ไม่แพงนะครับ ที่พักก็มี หลายเป็นที่พักก็มีหลายอย่างนะครับผมเป็นกระโจมครับเป็นกระโจมมีห้องน้ำให้ด้วยในตัวนะครับ ตามราคานะครับเนาะถ้าราคาถูกหน่อยก็ไม่มีห้องน้ำนะครับหรือว่า แต่รู้สึกว่าที่พักที่นี่มีห้องน้ำทุกกระโจมนะครับเนาะ บรรยากาศดีครับมีชิงช้าให้นั่ง บรรยากาศกว้างขวางร่มรื่นดีครับผมเจ้าของร้านใจดีครับ นี่ครับผมบริเวณรอบๆครับ กาแฟก็อร่อยครับผม ใครที่นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับเนาะ บรรยากาศที่หาดูได้ ยากพัก ที่พักแบบดีๆแบบนี้นะครับเนาะมาเป็นครอบครัว หรือว่ามากันแบบเพื่อนฝูงนะครับ ก็ เชิญได้ครับผมที่ร้าน JOY MOUNTAIN VIEW นะครับเนาะ ตื่นเช้ามา พบกับบรรยากาศกลางทุ่งกลางนานะครับที่เรา คุ้นเคยกัน นะครับเนาะ ส่วนตรงนู้นที่เขียวๆมองไปไกลๆก็เป็น ชาวไร่ชาวนาเขาปลูกหอมกันอยู่นะครับ นี่ครับผมแม่สรวยครับ ใครแวะ ผ่านไปผ่านมานะครับเนาะหาที่พักไม่ได้ก็เชิญได้ครับผม ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้วีด้วยนะครับผมเพื่อเป็น กำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมจะพาดูเดินดูรอบๆครับผม นี่ครับ ที่พักสวยงามมากครับผม บรรยากาศดีครับ บรรยากาศ แบบที่พักแบบนี้นะครับผมเงียบดีครับเหมาะสำหรับการนอนพักผ่อนนะครับเนาะ แล้วก็รอบๆก็คือทุ่งนาครับ ทุ่งนาบรรยากาศสวยมากครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ วีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วีทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้มารับชมกันอีกนะครับเนาะขอบคุณครับขอบคุณทุกๆท่านครับผมขอบคุณครับ